ดูแลชิดใกล้ ตั้งใจทำดีดี ไม่เคยหลบหนี หน้าที่คืองานเทศบาลของเรา มีความมุ่งมั่น ตั้งใจเพื่อสร้างสรรค์บริการเพื่อปวงประชา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันประภาวรินทร์ถิ่นหนองแวงพร้อมกับรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ หลายครั้งที่ทุกท่านได้เห็นการรับรางวัลของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และนี่เช่นเดียวกันค่ะ กับการรับโล่รางวัลพระปกเกล้าด้านการสร้างเครือข่ายดีเด่นค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาไปชมในส่วนของบรรยากาศของการรับรางวัล และบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ สถาบันพระปกเกล้าเป็นหน่วยงานอิสระของรัฐ ภายใต้กำกับของรัฐสภา มีพันธกิจด้านส่งเสริมและพัฒนาความรู้การปกครองในระบอบประชาธิปไตย สถาบันได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาองค์กรปกครองท้องถิ่น ให้มีรากฐานที่มั่นคงของการปกครองระบอบประชาธิปไตย ทั้งนี้สถาบันพระปกเกล้ากำหนดให้มีการมอบรางวัลพระปกเกล้าทุกปี โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งก้าวสู่ปีที่ สิบห้า แล้วของรางวัลอันทรงเกียรตินี้ โดยยังคงมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศได้ให้ความสำคัญเข้าสมัครร่วมโครงการรางวัลพระปกเกล้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นจำนวนมากตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา และหนึ่งในนั้นคือเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้สมัครไปในด้านการเสริมสร้างเครือข่าย รัฐ เอกชน และประชาสังคม ส่วนประเภทของรางวัลพระปกเกล้าแบ่งเป็นสามประเภทดังนี้ ประเภทที่หนึ่ง รางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านความโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ประเภทที่สอง รางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการเสริมสร้างสันติสุขและความสมานฉันท์และประเภทที่สาม รางวัลพระปกเกล้าสำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศด้านการเสริมสร้างเครือข่าย รัฐ เอกชน และประชาสังคม ทั้งนี้การประเมินและคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อรับรางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด ต้องผ่านกระบวนการในการพิจารณาถึง ห้า ขั้นตอน และขั้นตอนที่สำคัญที่สุดคือ คณะกรรมการพิจารณาพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงพื้นที่เพื่อประเมินกลั่นกรองในรอบสุดท้าย โดยเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ หอประชุมธรรมาภิบาล เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน สังกัดเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และสมาคม ชมรม กลุ่มต่างๆ ให้การต้อนรับ คณะพิจารณารางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านการเสริมสร้างเครือข่าย รัฐ เอกชน และประชาสังคม ซึ่งคณะกรรมการนำโดย ดอกเตอร์วิชัย รูปขำดี อาจารย์คณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ รองศาสตราจารย์ตระกูลมีชัย อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์ มหาวิทยาลัย นายประเสริฐมีไพฑูรย์ นักสืบสวนชำนาญการ สำนักงานปปท.และนางธนิษฐา สุขวัฒน์ จากวิทยาลัยพัฒนาการปกครองท้องถิ่น สถาบันพระปกเกล้า โดยในช่วงเช้า คณะกรรมการพิจารณารางวัลพระปกเกล้า รับฟังบรรยายสรุป เกี่ยวกับการดำเนินงาน ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐ เอกชน และประชาสังคมจาก เครือข่ายป้องกันการทุจริต และการขับเคลื่อนคุณธรรม ความซื่อตรง เครือข่ายการจัดการขยะมูลฝอย เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ และเครือข่ายการจัดบริการรองรับสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ ส่วนในช่วงบ่าย คณะกรรมการได้ลงพื้นที่ดูงานของกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อม และกองทุนกลุ่มคนรักถุง ชุมชนดอนสวรรค์ ศูนย์สาธารณสุขมูลฐานชุมชนสงเปือยกลาง และได้เยี่ยมคุณพ่อชวลิต ชัยวัน ผู้ป่วยติดเตียง
บ่ได้ใส่ค่ะบ่ได้ใส่ ค่ะเพิ่นบ่มักใส่เพิ่นมักแต่สีขาวเพิ่นบ่ใส่
แล้วราวไม่มีราว อ๋อมีราว
จับจับเตียเกียงเลยมั้ง
ราวไม้ไผ่
เตียเกียงเตียเกียง ก็ไปกับญาติผมอาผมก็เดินอย่างเงี้ย
โดยปกติเขาไปทำกายภาพบำบัดวันทุกวัน
ก็ไปได้ตลอดเลย
เขามีกำลังใจ กำลังใจ
แสดงว่าอสมหรือปสมต้องสวยมาก
ใครใคร
แก่แก่
สวยไหมคะ
สวยสวยมาก
ใช่ค่ะใช่
เพราะคนเอาใจใช่ไหม
อยากเมืองเมืองนะ
ใช้เวลาก่อน
ในปัญญาลูกตาลี
เดี๋ยวพาไปดอนแก้วเดี๋ยวพาไปดอนแก้วเนี่ยไปดอนแก้วไปเชียงใหม่นะสิ
อย่างไรก็ตามค่ะคณะกรรมการพิจารณารางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้พิจารณาแล้วเห็นว่าเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มีความพร้อมและมีความเหมาะสมให้ได้รับรางวัลพระปกเกล้าประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐเอกชนและประชาสังคมซึ่งทั่วประเทศมีเพียง สิบหก แห่งเท่านั้นที่ได้รับรางวัลพระปกเกล้าในด้านดังกล่าวทั้งนี้เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายจรุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์เป็นตัวแทนของชาวเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เข้ารับโล่รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้านการเสริมสร้างเครือข่ายรัฐเอกชนและประชาสังคมจากรองศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัยเลขาธิการสถาบันพระปกเกล้าณศูนย์ประชุมสหประชาชาติถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานครและเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้นำเครือข่ายที่มีส่วนร่วมในการได้รับรางวัลครั้งนี้อาทิเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันจากโรงเรียนอนุกูลนารีเครือข่ายโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เครือข่ายฌาปนกิจเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เครือข่ายอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุอผส เพื่อเยี่ยมชมนิทรรศการการประชุมเชิงวิชาการ เค พี ไอ Congress ครั้งที่ สิบเจ็ด จากสถาบันพระปกเกล้าและร่วมพิธีมอบรางวัลพระปกเกล้าในครั้งนี้อีกด้วย ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหนึ่งในเครือข่ายนะคะที่ทำให้เราได้รับรางวัลพระปกเกล้าในครั้งนี้ก็คือเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราเป็นตัวแทนจากเครือข่าย
ต่อต้านคอร์รัปชันครับ
ค่ะเรามีเราเรามีส่วนร่วมกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์อย่างไรบ้าง
ครับโดยเครือข่ายของเรานะครับซึ่งทำซึ่งมีอยู่ที่โรงเรียนอนุกูนารีนะครับเป็นเครือข่ายของเด็กและเยาวชนเพื่อการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันซึ่งเราก็ร่วมกับทางปปชคือสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติในการจัดกิจกรรมในภาคของเด็กและเยาวชนซึ่งก็ถือว่าเป็นภาคประชาชนอีกอีกภาคหนึ่งนะครับเราก็ได้ร่วมกันขับเคลื่อนโดยการที่จะปลูกฝังเด็กและเยาวชนให้เป็นคนที่เป็นช่อสะอาดเป็นผลิตผลที่สำคัญโดยการปลูกฝังเรื่องของการมีวินัยความซื่อสัตย์นะครับแล้วก็ความรับผิดชอบแล้วก็รู้จักถึงสิทธิหน้าที่ของตัวเองในทางที่ถูกต้องครับ
วันนี้มาร่วมรับรางวัลพระปกเกล้ามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเราเราเป็นส่วนหนึ่งของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์โดยโรงเรียนของเราโรงเรียนอนุกูนารีเนี่ยนะครับเราก็มีความ มุ่งหวังแล้วก็ตั้งใจว่าเราจะเป็นโรงเรียนหนึ่งที่เป็นส่วนร่วมหรือเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนโดยเฉพาะเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็ถือว่าเราเป็นหน่วยงานหนึ่งที่จะต้องเป็นหน่วยงานที่ทำงานเป็นเครือข่ายร่วมกันนะครับทั้งเทศบาลทั้งโรงเรียนก็ต้องเป็น เป็นที่ที่ต้องพึ่งพาอาศัยกันเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นของเราให้มีความมั่นคง และก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อให้ท้องถิ่นของเราเป็นท้องถิ่นที่มีความเข้มแข็งครับ
ค่ะ ก็ให้ทางเครือข่ายของเราได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
ก็อยากฝากถึงพี่น้องชาวเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะครับว่าวันนี้เทศบาลของเราก็มีความก้าวหน้าด้วยผู้บริหารที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ทรัพยากรบุคคลของเทศบาลเราก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพในการขับเคลื่อนท้องถิ่นเราให้มีความมั่นคง แต่เหนือจากสิ่งอื่นใดครับ ถ้าขาดความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลของเรานะครับ เทศบาลเราก็จะไม่พัฒนาหรือพัฒนาไปด้วยความล่าช้า แต่ทันทีที่เรามีความร่วมไม้ร่วมมือกันทุกภาคส่วนทั้งเทศบาลทั้งชุมชน ทั้งสถานศึกษา วันนั้นแหละครับจะทำให้ท้องถิ่นเราเกิดมีเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็ว แล้วก็เป็นเทศบาลที่มีความเข้มแข็งในอนาคตต่อไปครับ
ต้องขอขอบคุณเครือข่ายจากการต่อต้านคอร์รัปชันอย่างมากขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งในเครือข่ายเช่นเดียวกันกับสสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ วันนี้เราอยู่กับตัวแทนของสมาคม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ในส่วนของเครือข่ายสมาคมนะคะเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ร่วมมือกับเทศบาลอย่างไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับเครือข่ายสมาคมผู้สูงอายุนะคะ คือเราทำตามกติกาที่ผู้สูงอายุเมื่อวายชนเมื่อเสียชีวิตนะคะ เราก็จะออกกันคนละยี่สิบบาทเพื่อสนับสนุนให้ไปจัดการงานศพของผู้สูงอายุให้มันเรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้มีทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คนค่ะ ที่อยู่ใน เป็นสมาชิกของสมาคมผู้สูงอายุนะคะ แต่เราก็ภูมิใจดีใจที่มีส่วนร่วมกับทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์คือเราทำงานด้วยจิตอาสาเป็นเครือข่ายของเทศบาลโดยตรง
ค่ะ
โดยนำท่าน จารุวัฒน์บุญเพิ่มนะคะ เป็นผู้ที่ริเริ่มขึ้นให้เราพาเราได้มีตรงนี้ค่ะ เราก็ดีใจด้วยค่ะที่มีส่วนร่วมของรางวัลนี้ค่ะภูมิใจและดีใจมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกอย่างไรสำหรับการมีส่วนร่วมและได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้คะ
ภูมิใจที่สุดค่ะได้มีส่วนร่วมหนึ่งในกิจกรรมที่เราเข้าร่วม
ค่ะ
มีส่วน ผลักเป็นแรงผลักดันให้สมาเทศบาลเราได้เป็นสมาเทศบาลที่ โดดเด่นได้รับรางวัล
ค่ะ ค่ะ
ปีในปีนี้ค่ะค่ะขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้ก็หนึ่งในเครือข่ายที่ทำให้เกิดรางวัลนี้เกิดขึ้นนะคะก็คือกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในส่วนของกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมมีส่วนช่วย มีส่วนเป็นเครือข่ายอย่างไรกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์คะ
ค่ะ ด้วยทางเครือข่ายของกองทุนสิ่งแวดล้อมนะคะ เราได้ก่อตั้งมาก็เป็นหลายปีนะคะ เราได้มีส่วนร่วมกับเทศบาลในการช่วยลดละเลิกในการทิ้งขยะนะคะ
ค่ะ
ทำให้ขยะของเทศบาลเรามีปริมาณลดน้อยลง
ค่ะ
และทำให้ชาวบ้านชาวชุมชนทั้ง สามสิบหก ชุมชนของเรามีความเข้าใจในการทิ้งขยะมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
และเราก็ได้สร้างเครือข่ายมากมายตอนนี้ เราก็ดีใจมากนะคะ
ค่ะ
ที่ทำได้มีส่วนร่วมแล้วก็ในการลดละเลิกทิ้งขยะลง
ค่ะแล้วก็ในส่วนของกองทุนจิตอาสาของเรารู้สึกอย่างไรสำหรับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้รับรางวัลนี้
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งนะคะรู้สึกว่าที่ทำมากันก็หายเหนื่อยเลยนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
ของคนรักถุงเราอย่างนี้นะคะช่วยลดปริมาณถุงลงได้เยอะทำให้เรารางวัลนี้เป็นที่ประทับใจของพวกเราอย่างยิ่ง
ค่ะ ค่ะ
สมกับที่พวกเราได้ช่วยกันร่วมมือร่วมแรงใจสามัคคีกันมาเพื่อรางวัลนี้โดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะต้องขอขอบคุณกองทุนจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมทุกท่านขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหนึ่งในเครือข่ายที่ทำให้เรามีรางวัลพระปกเกล้านี้ก็คืออผสนั่นเองสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หาเยอะๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อผสมีส่วนร่วมยังไงกับเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์คะ
อ๋ออพสได้ทำหน้าที่ของอพสโดยเราลงเยี่ยมผู้สูงอายุเชิงรุกนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้สูงอายุ
ค่ะ
ติดเตียงติดบ้านแต่เราเน้นผู้สูงอายุติดเตียง
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปดูแลผู้สูงอายุติดเตียง
ค่ะ
ลงพื้นที่เพื่อที่หนึ่งเป็นกำลังใจให้ผู้สูงอายุสองเราจะไปช่วยแก้ไขปัญหาให้ผู้สูงอายุที่ติดเตียงนะคะว่าปัญหาผู้สูงอายุติดเตียงเนี่ยเขามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะคะคือเป็นส่วนร่วมที่สำคัญ
ค่ะ
วันนี้ รู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ภาคภูมิใจที่อปสได้มีโอกาสและได้มีส่วนร่วมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ ที่ สูงสุดจริงๆก็คือได้มีโอกาสได้ร่วมกับทางเทศบาลและกับท่านนายก
ค่ะ
จารุวัฒน์บุญเพิ่มนะคะท่านเป็น
ค่ะ
ประธานโครงการ และเป็นกำลังใจให้อปส
ค่ะ
ที่มาถึงจุดนี้วันนี้ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ค่ะ ค่ะ และในส่วนของอผสเรารู้สึกอย่างไรกับรางวัลที่เราได้รับในวันนี้คะ
อ๋อภาคภูมิใจมากค่ะเพราะว่าอปสตัวเล็กๆความรู้น้อยนิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็มีโอกาสได้มีส่วนร่วมได้เข้ามาในตึกนี้นะคะได้รับรางวัลพระปกเกล้ามีส่วนร่วมค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะขอบคุณค่ะ และวันนี้เราจะทราบถึงหลักการและเหตุผลที่จะ เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ก็เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้มีความพยายามมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ความจริงก็ไม่ใช่คนหน้าใหม่เลยสำหรับการได้รับรางวัลพระปกเกล้า
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเทศบาลกาฬสินธุ์คราวนี้ภายใต้การนำของนายกจารุวัฒน์เนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีพัฒนาการมีนวัตกรรมในเรื่องของการสร้างเครือข่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆหลายเรื่องครับตลาดโต้รุ่งนะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นภาพชัดเจนว่าเทศบาลกาฬสินธุ์ได้สร้างเครือข่ายและกันเป็นการดำเนินการขององค์กรท้องถิ่นที่สร้างการยอมรับกับประชาชน
ค่ะ ค่ะ
และทำให้เกิดประโยชน์สุขกับประชาชนโดยส่วนรวม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าก็เทศบาลกาฬสินธุ์ก็เป็นเทศบาลหนึ่งครับที่เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเป็นเอาไปบอกต่อเป็นที่ เรียนรู้ของที่อื่นๆได้นะครับ
ค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับเทศบาลกาฬสินธุ์อีกครั้งครับ
ค่ะต้องขอขอบคุณท่านที่ให้โอกาสเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นอกจากนี้ค่ะ ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ยังเคยได้รับรางวัลพระปกเกล้าและรางวัลพระปกเกล้าทองคำมาแล้วดังนี้ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์และคณะ เข้ารับโล่รางวัลพระปกเกล้าในการเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศ ด้านการโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน จากคุณสุชน เครือชาลี ประธานวุฒิสภา ณ ห้องประชุมสุขุมในประดิษฐ์ ชั้นหนึ่ง สถาบันพระปกเกล้า จังหวัดนนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์และคณะ เข้ารับโล่รางวัลพระปกเกล้า ในการเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศ ด้านความโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรศักดิ์ อุวันโน เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า ณ ศูนย์ประชุมสหประชาชาติ กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม นายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ เข้ารับรางวัลพระปกเกล้า ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีความเป็นเลิศ ด้านความโปร่งใส และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน จากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรศักดิ์ อุวันโน เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า ณ โรงแรมรามาการ์เด้น กรุงเทพมหานคร วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นายจารุวัฒน์บุญเพิ่ม ได้เข้ารับโล่รางวัลพระปกเกล้าทองคำ จากศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บวรศักดิ์ อุวันโน เลขาธิการสถาบันพระปกเกล้า ณ โรงแรมเซ็นทารา ศูนย์ราชการ และคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ หลักสี่ กรุงเทพมหานคร รางวัลพระปกเกล้า เกียรติภูมิท้องถิ่น เป็นองค์กรที่เป็นตัวอย่าง ที่ก้าวหน้า มีความสร้างสรรค์ และเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ก็ได้รับรางวัลแห่งเกียรติภูมินี้ เพื่อพี่น้องประชาชน ชาวเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือภาพแห่งความสำเร็จของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์กับรางวัลพระปกเกล้าค่ะสำหรับรางวัลนี้ถือเป็นรางวัลของชาวเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และเครือข่ายทุกเครือข่ายสำหรับวันนี้ดิฉันประภาวรินทร์หนองแวงพร้อมด้วยทีมงานรายการกาฬสินธุ์เมืองน่าอยู่ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ